ชาวบ้านร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบพระบิณฑบาตหน้าบาร์เบียร์ในถนนวอล์กกิ้งสตรีทพัทยาใต้ เดินวนไปมาพฤติกรรมน่าสงสัยคล้ายแสวงหาผลประโยชน์จากนักท่องเที่ยวบอก เป็นเงินได้ไหมโยม ขอเงินนักท่องเที่ยวชี้พฤติกรรมไม่เหมาะสมจี้ตรวจสอบเป็นพระจริงหรือไม่ เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2568 ที่จังหวัดชลบุรีผู้สื่อข่าว ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่หลังช่วงใกล้เช้า จะพบเห็นพระสงฆ์เดินบิณฑบาตภายในถนนวอล์กกิ้งสตรีทพัทยาใต้ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นย่านสถานบันเทิงชื่อดังโดยเดินวนไปมา จากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่ามีพระสงฆ์เดินบิณฑบาตวนไปมาภายในซอยจริง โดยเฉพาะบริเวณหน้าบาเบีย จุดสังเกตคือพระสงฆ์จะยืนรอให้ประชาชน และนักท่องเที่ยวใส่บาตรจากนั้นอีกองค์ จะเดินสวนทางมาพร้อมส่งสัญญาณบางอย่างก่อนที่พระรูปแรกจะเดินย้อนกลับไปตามเส้นทางเดิมวนซ้ำอยู่ตลอดในลักษณะเดิม พฤติกรรมดังกล่าวก่อให้เกิดคำถามในสังคมว่าเหมาะสม หรือไม่ที่พระสงฆ์จะมาบิณฑบาตในย่านสถานบันเทิง รวมถึงมีข้อสงสัยว่าพระกลุ่มนี้เป็นพระจริง หรือไม่เนื่องจากมีการเปิดฝาบาตรรอให้ชาวต่างชาติใส่บาตรและยังเดินเข้าไปในบาร์บางแห่ง โดยทางพนักงานบาร์เบียร์ในบริเวณดังกล่าวให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า พบเห็นพระกลุ่มนี้อยู่บ่อยครั้ง โดยมักเดินวนไปมามีลักษณะคล้ายกับแสวงหาผลประโยชน์จากนักท่องเที่ยว ซึ่งบางครั้งยังได้ยินพระถามว่า เป็นเงินได้ไหมโยม สร้างความสงสัยว่าพระสงฆ์เหล่านี้เป็นพระจริงหรือไม่ ทั้งนี้ชาวบ้านและผู้ค้าขายในพื้นที่เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบหากเป็นพระสงฆ์จึงควรมีการชี้แจงถึงความเหมาะสมของพฤติกรรมดังกล่าว แต่หากเป็นกลุ่มมิจฉาชีพแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์ขอให้เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการตรวจสอบ และเพื่อสร้างภาพลักษณ์ดีๆแก่ทางพุทธศาสนา